มันซื้อเสื้อผ้าอะไรใส่
ดูไอ้ไต่อะไรกูล้มละลายทุกทีเลย
อุ้ยเสื้อตัวนี้สวย รอยสีขาวมันใส่เสีย น้ำหนัก
กูใส่ก็สวยเหมือนกันนก
40 กว่า
นี่กูใส่สวยกว่ามันอีก
มึงมันหุ่นนางแบบนะเว้ย มันสูงร้อยเท่าไหร่นะ180กว่าหรือว่า
ไม่รู้อะ ตัดเลย เสื้อผ้าร่มไม่ค่อยได้เปิดรอบเย็นเลยจ้ะ จัดให้หน่อยเดี๋ยวลูกค้ารอบเย็นน้อยใจ เสื้อผ้าร่มป้ายส้มในตำนาน อีกแล้วจ้ะคุณพี่ นี่ป้ายส้มป้ายส้ม สวัสดีค่ะ คุณพี่พยง มาชมสิ ว่าจะลั่นแค่ไหน
อย่างนี้เลย
<laughs> กดดันกดดัน
กด
<laughs> ขายดีผ้าร่มส้มในตำนานขายมา3 ปีแล้วจ้ะ
เอ้ยบอกว่า30 ปี
อุ้ย30 ปีน้อยไป300 ปีแล้ว
<laughs>
เรียกเยี่ยวเหนียวทีเลยให้ไปเลือกเสื้อผ้าร่มกับฮูดเนี่ย <laughs> โปโล US งานดีลูกค้าจ๋า
โลโก้ใหญ่มาก
โลโก้ใหญ่มากแล้วคือปักแบบเลิศมาก ใครรับรีวิวไม่มีค่าจัดส่งนะจ๊ะ
โปโลเสร็จต่อด้วยดาร์ทค่ะ ดาร์ทป้ายนี้เลยนะคะ นี
อุ้ยแขนแทบ
่แถบนะ มีแถบนะ
เลิศจังเลย เอาออกมาดีกว่าออกมาครับ อุ้ยดูเดี๋ยวนี้เราก็ไม่รู้นี่สวยมากเลยสีแดงแป๊ดเลย คุมได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยลูกค้าจ๋า ซิปสวมรวมกันเหมือนเดิมนะคะ กันแดดกันลมขับมอไซค์ได้หมดเนี่ย
มัสซีนาบอล
มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน
อัปเดต
อุ้ยดูดิ ผ้าดีผ้าสะอาดลูกค้าอุ้ยวินเทจ มาละ วินเทจลูกค้าวินเทจยันซิปเลยอ่ะดูซิปตัวนี้ดิ Made in Russia ตัวนี้โอ้โหวินเทจอะสวยจังเลยตัวนี้
เป็นแล้เหนียวมากเลย เอาดอเอาดอค่ะตัวนี้
เวอร์หมู อีก30 ทีนู่น วินเทจอีกแล้ว
ไม่ได้ ชีวิตฉัน ทำไม่ได้
มันปวดฉี่อะดินั่นน่ะมันเข้า ห้องน้ำมันอะ
เบนซ์ทำห้องน้ำให้แมวเลย
ทรายแมวอะหมดแล้วเหรอ
ทรายแมวอยู่ไหน
แก๊ปจ้ะแก๊ป แม่
ตัวนี้ Nike Vintage นะคะ Nike Vintage
โอ้ โหไนกี้ไม่พอคุณเขาวินเทจอีก เอาใส่ถุงเอาใส่กระสอบเลย
โคลัมเบีย
สวยสวยแยกออกเลย ใครรับรีวิวส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ หรือใครอยากเอากระสอบใหม่ไปลุ้นเองมันๆก็ได้พี่ 3,200 บาทเท่านั้นจ้ะ
เชฟโรเลต
อ่ะ โคลัมเบียอีกแล้วจ้า โคลัมเบียอีกแล้วอุ๊ย หลายตัวแล้วนะแบรนด์อะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
ออกเลย
เฮ้ยไนกี้ อย่างวะ
รัสเซล
เลิศจังเลย อีแปซิฟิกแปซิฟิกนี่มันเป็นเสื้ออะไร เนี่ยแปซิฟิก อย่างวะ ลูกค้าจ๋าดูสิ ไนกี้อีกแล้วจ้า
ลอนดอนฟอ
เอ้ยใครขายหัวผ้านะบอกเลยนะ ใครที่ขายหัวผ้านะนี่20 กว่าตัวแล้วนี่โคลัมเบียอีก อุ้ยตัวนี้ผ้าดีอ่ะผ้าดีมากอ่ะ H&M ตัวนี้สวยน่าจะแบบเอ้ยฉันใส่ได้แน่เลย คอบี้อะไรวะเนี่ย ลูกค้าใครสนใจรับได้เลยนะคะ เอาไปซักนิดนึงเนาะน่าจะแบบทรงดีเลยอะดูดิ ผ้าเขาค่อนข้างสะอาดอยู่แล้วนะลูกค้า Adidas ค่ะแบรนด์20 กว่าตัวแล้วนะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะตอนหมดกระสอบนะสำหรับคนที่แบบไม่ขี้เกียจลุ้นแบรนด์อ่ะก็คือเอากระสอบรีวิวไปได้เลยส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแต่ถ้าใครอยากเฮ้ยฉันอยากเปิดลุ้นเองฉันคิดว่าฉันดวงดีมากช่วงนี้ก็เอาลูกใหม่ไปลุ้นได้เลยจ้ะ LL Bean เนี่ยป้ายหงป้ายห้อยมีหมดนะคุณพี่ เสื้อแบบไอ้นี่ป่าวะอันยูวี
ไนกี้
มาเตรียมวาง วินเทจเดี๋ยวดูมาอะไรมาช่วยวางสิ เดี๋ยวดูสำหรับใครที่อยากได้ลูกรีวิวนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่าแบบเฮ้ยฉันได้ รีวิว อะไรบ้างเนี่ย โครัมเบีย เดี๋ยวให้ดูนะคะเราจะเรียงให้ดูนะว่าลูกเนี้ย ได้แบรนด์ทั้งหมด อะไรบ้าง วินเทจวางตรงไหนตรงกลางปะ ใครรับรีวิวพิมพ์มาเลยนะคุณพี่ เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยตรงกลางมันโบอ่ะอ้นดูดิ
ไม่มีอะไรอยู่ตรงกลาง
เออนี่ตรงกลางเลย ใครอยากรับนะคะเอาป้ายมา น่ะวินเทจตัวสุดท้าย เอาเซ ใครจะเอา กล้องเก็บไม่หมด รีวิวหัวผ้าหนึ่งกระสอบให้ดูนะคะ ตั้งแต่ตัวแรก อุ้ยโปโลตัวแบบเด็ดมาก นะ วินเทจ Adidas Nike วินเทจค่ะ Nike ค่ะอ่ะ ลูกค้าจ๋าใครรับรีวิวได้ทุกตัวเลยนะคะ แคปหน้าจอทักหาแอดมินหรือจะเอากระสอบใหม่ไปรุ้นเองก็ได้จ้า ทักเลยนะคุณพี่ 3,200 บาทเท่านั้นนะคะ